อ่ะอ๋อ
อ่ะ
<laughs> บางแม่งแพนด้าชัด
ไม่ให้เปิดปุ๊บ <laughs> มีคนวิ่งเข้าไปกดปุ่มปิด <laughs> ปิด KILLBOX อะ
Hello, dear contestants, and welcome to the Kill Box.
ๆฮาเลยอะ
โอ้
มุมไหน
If you're wondering why that's the name of the show,
กูขอ
อ่
well,
มุมนี้แล้วกัน
าสวย
I'm sure you'll find out.
อ่าไม่
Rules are simple.
ตัดต่อเลย
คนละมุมคนละมุม
You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can.
มันยังไม่ลง
One wrong step, though, and you better start running.
ตัดให้หมดก่อนทีเดียว
It's a kill box, not a gift box. Hmm,
มาแล้ว
อือ
อ้าว
I see that there are a few of you here.
กูไปฝั่งซ้ายนะ
คนละมุมคนละมุม
เออ
We wouldn't want that to get boring, right, audience?
โอ้
ฝั่งนี้ไม่มี
So let's make it more fun,
ไม่มี
ต่อนะ
เออ
shall we? And here I am,
เฮ้ยเหี้ยไม่
เหลือ
ยากเลย
thinking you're going to be a star.
เหลือสิบนาทีแล้ว
How foolish of me.
โอเคไม่พลาดละผมไม่พลาดละ ต่อนะ
เอออะไรอ๋อตัดพลาดเวลาก็จะลดลงเหรอ
อืม
ใช่ มันหารเดินเนี่ยเราเข้ามาสี่คนมันเริ่มให้กี่นาทีเอง
สิบสอง
อืมปกติมันสิบห้า พี่ไล่ดูกุญแจ
เออพี่นกอย่างนั้น
ห้อยทอง คุ้มกันเลยนะพี่ไขเลยนะ
อ่าได้
เพราะเวลามันเหลือน้อย
หมดแล้วพี่เกือบหมดละ
เดี๋ยว
คุ้มกันเลย
ขยะไอ้เหี้ย
พี่นกให้โอ๊ตช่วยไขไหมอย่างนั้นน่ะ
ได้แล้ว
ไอห้องอื่น
โอ้โห อา ซี โฟ timer
ไม่ทำเลยแล้ว
โคตรขยะเลยวะเหี้ย
เออ
อย่างที่คิดไว้
เอ็ง รูทของหน้าห้องเลย
รูดอยู่
รู้อยู่พี่
เออรูทให้ครบทุกห้องเลย
Remember, all contestants
มาละมาละ
หลบหลบหลบซอมบี้ลง
on Scum Island came here voluntarily.
พี่นกฝั่งนั้น
They volunteered as soon as they chose to break the law. They say the more the merrier.
เออ
So let's make it a party.
โหกูฟันโคตรรัวเลย
มันมีผ้าพันแผลเนี่ยที่ยังไม่ได้พัน ตอนนี้ปะ
เดี๋ยวกูตัดเดี๋ยวตัดให้ เออเออเออตัดอะไรได้บ้างวะ
ก็ตัดแล้วก็ได้
ไม่มีพลาดแล้วเหรอ
ตัดตัด
เสื้อมึงนี่ไงก่อนไอ้บัง
มาตัดกางเกงพี่เนี่ยมา
ตัดตัดตัดแล้วตัด
อ่ะถอดกางเกงให้พี่ใส่กิลลี่สูท
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
เนี่ยจะบอกวิธีเข้าไปในอยู่ในในห้องที่มันล็อกอ่ะ
พี่ว่าพี่โอ๊ตช่วยไขไหม
ได้อยู่
กี่นาทีเอ่ย
แปดนาที
ถุงมือหมดแล้ววะกูว่าแล้ว
ครั้งครั้งที่แล้วเวลาเหลือจัดจนต้องมานั่ง search ศพซอมบี้ทีละตัว
ใช่
เนี่ยตอนนี้กูก็ยัง search อยู่เผื่อได้ตังค์
หมวกใครเนี่ย
หมวกเอาออกมา เนี่ย search พยาบาลก่อนเผื่อแม่งเผื่อพยาบาลแม่ง
อ่าห้องนี้มีเอส วี ดี แต่งเต็ม เข้ามากิบหน่อย มาทีละคนขอออกก่อนขอออกก่อนขอออกก่อน ซอมบี้ลง
ยังสิยังยังยัง
The KILLBOX is brought to
มาแล้วเนี่ย
มาแล้วมา แล้ว
you by the Tech One Corporation.
มาเนี่ยมา ของแท้
มุมนี้นะมุมนี้นะ
It's getting a bit boring.
คนนี้คือคนนี้คือ
Here, have a bit of entertainment.
โฮ้ยทำไมกูฟันกูฟันแบบชุบชุบชุบเลย
คุยเก่งจังนะ
เออกูฟันแบบชุบชุบอะ เนี่ยยังไม่หยุดฟันเลยเนี่ยไอ้เหี้ยหยุดยังไงวะเนี่ย
มันบักไว้แหละ
<laughs>
อันนี้เจอตังค์สิบบาท
ใช่
เฮ้ยอย่ามาเดินผ่านออกกล้องเด็
อ่ะ
เสียสมาธิ
เหลืออันเดียวเอง อาจจะเอ จะเอ
มันโลก
จะเอทำได้ยังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อุ๊ย
ไขอันนั้นได้ไขอันนี้ไม่ได้
อยากจะรู้จริงไอ้ล็อก ไอ้ห้องที่ล็อกสองอัน
เหลือห้านาทีนะ
เหลือจัดนั่ง
ห้านาที
เสิร์ชศพซอมบี้เล่นไปนะ
หมดแล้วเหรอไขหมดแล้วเหรอ
เหลือห้องเดียว
ซอมบี้กำลังจะลงนะ
อืม เหลือคุณอีกสองกุญแจ
search หมดแล้วซอมบี้ไม่เหลือให้ search เลย
เหลือเยอะแยะ เอออย่าอยู่ใกล้กู เอ้ามึงมึงมาชุดเปล่าไม่ใช่เหรอทำไมมึงใส่กิลลี่สูทวะ
This place is about to get smoked.
มาละ
Get out while you still have a chance,
ลงมาละ ฟังถอยไปอยู่ฝั่งนู้น มุมนู้น
or at least get a gas mask.
อยู่ห้องนั้นแล้วเหรอ
I want to inform everyone that we are
อ๋อ
พี่นกออกไปขายอันอื่นเลย
upgrading KillBox with improved acoustics and blood draining.
ก็ดี
It's getting a bit boring.
นี่
Here,
มาชุบ
have a bit of entertainment.
หลอยหลอย เฮ้ยของตานี้ได้ของดีอยู่
อะไร ที่ได้อะไรไปอ่ะ
ได้ เอ็ม เอ็ม Mark สิบแปด
อ๋ออ๋อผมมีแล้ว
ได้แล้ว
แต่ง
หมดแล้วใช่ไหม
หมดละ
เอา
เอ็ม พี ไฟว์
มีแค่
แต่งเต็ม
ซอมบี้เหรอ
อยากได้
นี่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 ตู้เนี้ย
ใช่ศพซอมบี้เหรอ
เหลือกี่นาทีอ่ะ โอ้
สามสี่นาที
ทำอะไรดีอ่ะ
ยี่สิบสี่นาทีนะ
นอนรอปะ
เฮียซอมบี้แก้ผ้าหมดเลย
<laughs> เซิร์ฟสับ
เซิร์ฟสอบ เซิร์ฟสอบซัดสอบ โอ้โหรอบนี้แม่งฉลุยเลยวะ
มันจะดีกว่านี้ถ้าได้อันนี้ ถ้าได้
ก็เดี๋ยวเราไปตัดระเบิดกันต่อหลัง
อืม
มีใครอยากเป็นสไนคาเก้าแปดไหม
ปะ ต้องลุยอย่างเดียวแหละของเนี่ย
กระเป๋านั้นยังไม่ได้ใช้เลยอะ
อืม ให้ได้คุยหน่อยจักหน่อย ถ้าถือว่าได้ก็เอามาแบ่งกูเด้อ
ไปไหน
กระเป๋ากูยังวางอยู่เลย
มีใครใช้เปล่าคาแต่งเต็ม
อืม
เอาผมเอาหมดผมไม่มีปืนอะไรเลย
เอาเอาเอา กระสุน
มีใครอยากมีหรือว่ามีกันหรือยังเอาไปก็ได้นะ
โหกูไม่กูไม่เล่นสไนอยู่แล้ว
ไม่ไม่
กูชอบเลย
ปืนที่บ้านเยอะแยะ
ออก ออกเลยไหมออกเลยเนาะ
ออกเลยก็ได้
Please note that no defense thirty seconds left.
ป่านนี้ คนน่าจะรออยู่ข้างหน้าแล้วแหละ
เออ
รีบไปหา
เฮ้ยเหี้ยมันลงมาหนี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 
And that would be all. The only thing left here is a
ไปละ
โอ้
swift landscape.
มีซอมบี้ระเบิด
อยู่ที่เดิมเลย
โอ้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 ยช่วยด้วยช่วยด้วยติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊ก
อยู่ไหนอะ
นี่ไง
มันจะรอดละ
ไอ้เหี้ยลูกหมด
กำลังกำลังมาช่วย มันไปเลยกำลังถอย
โอ้ละโอ้ยเหี้ยเอ้ยกูปับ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 เลย
ระวังนะระวังนะตอนไหน
มันดิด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 อยู่ไหนวะ ไม่อย่าเปิดประตูนี้นะอย่าเปิดไม่ต้องเปิด
อยู่เนี่ยที่เดิม
เราปีนขึ้นข้างบนเอา
มีที่พันแผลมั้ยน่ะ
เอ๊ะ
ไป
อยู่ที่สิบ